สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนระยะสั้นออนไลน์ครับรายวิชา งานซ่อมพัดลมไฟฟ้าผมนายธีรพงษ์นาคทรัพย์นะครับวันนี้จะมา สอนในหัวข้อเรื่อง การถอดประกอบและเช็คอาการนะครับของพัดลมไฟฟ้า นะครับ ก็การถอดประกอบนะครับก็คือเป็นการ นะครับอาจจะทำความสะอาดหรืออาจจะเปลี่ยน ในเรื่องของการซ่อมนะครับก็ต้องมีทักษะในการถอดประกอบพัดลมนะครับเริ่มจากนะครับกดคลิปล็อกออกนะครับ แล้วก็ครอบตะแกรงออก ตะแกรงหน้าออกนะครับ ครอบตะแกรงนะครับ แล้วก็ล็อกใบพัดออกนะครับ แล้วก็ดึงใบพัดออกนะครับ ล็อกตะแกรงหลังนะครับ แล้วก็ตะแกรงหลังนะครับ เท่านี้ครับก็ เอาไปทำนะครับความสะอาดนะครับล้างเช็ดนะครับแล้วก็มาประกอบนะครับ ส่วนตัวโครงนี้ก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดเช็ดนะครับ ลองประกอบกลับเลยนะครับ เริ่มจาก ตะแกรงหลังครับ ล็อกตะแกรงหลังนะครับ ใบพัดนะครับ ล็อกใบพัดนะครับ แล้วก็ครอบตะแกรงนะครับ แล้วก็ล็อกคลิปล็อกนะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับสามารถทำเองได้ง่ายๆเลยครับ ครับก็ขอจบนะครับการ ถอดประกอบพัดลมนะครับไว้เท่านี้ครับเราเจอกันคลิปหน้าครับ นี่ครับ